ขอแสดงความยินดีที่ฟ้าทลายโจรได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการบัญชียาหลักแห่งชาติ ในสรรพคุณที่จะเอาไปรักษาโควิดเป็นครั้งแรก ถือว่าเป็นชัยชนะของประชาชนทั้งประเทศ และอาจจะเป็นความหวังสำหรับประชาชนทั้งโลกในอนาคตค่ะการที่คณะกรรมการบัญชียาหลักยอมรับในผงหยาบและสารสกัดของฟ้าทลายโจรมาจากการวิจัยในหลอดทดลอง ที่พบว่าทั้งผงหยาบและสารสกัดฟ้าทลายโจรนั้น สามารถยับยั้งไวรัสโควิดได้ทั้งคู่ นอกจากนั้นแล้วยังมีการนำไปใช้กับผู้ป่วยโควิด 309 คน และพบว่าผู้ป่วยโควิดที่ได้ใช้ฟ้าทลายโจรนั้น มีอัตราของการปอดอักเสบลดลงถึง 94.3% เมื่อเทียบกับผู้ป่วยที่ไม่ได้ใช้ฟ้าทลายโจร ยิ่งไปกว่านั้นยังมีงานวิจัยอีก 2 ชิ้นที่น่าสนใจ 1. การวิจัยของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เมื่อปี 2563 พบว่าผงยาฟ้าทลายโจรมีสรรพคุณในการยับยั้งเชื้อโควิดมากกว่าสารแอนโดกาฟลายถึง 15 เท่า 2. งานวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์มหิดลเมื่อปี 2564 และยังได้มีการตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศ ได้ระบุว่าผงยาฟ้าทลายโจรมีความปลอดภัยต่ออวัยวะของมนุษย์ตั้งแต่สมอง ปอด ตับ ไต ลำไส้เล็ก จึงสรุปได้ว่าผงยาฟ้าทลายโจรมีสรรพคุณในการยับยั้งโควิดที่ดีกว่าปลอดภัยกว่าสารสกัดแอนโดกาฟลาย ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าผงยาฟ้าทลายโจรได้ขึ้นบัญชียาหลักมาตั้งแต่ปี 2542 ในฐานะยาลดไข้รักษาหวัด แสดงว่าประชาชนหมอแผนไทยรู้จักการใช้ฟ้าทลายโจรมานานแล้ว และมีความปลอดภัยอย่างสูง ฟ้าทลายโจรช่วยได้นะคะ ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าจะกินฟ้าทลายโจรจำนวนเท่าไหร่จึงจะสู้กับโควิดได้ ตามมาตรฐานบัญชียาหลักได้กำหนดให้มีการบริโภคผงยาฟ้าทลายโจรจำนวน 3 กรัมต่อมื้อนะคะสำหรับการรักษาโรคหวัด 4 มื้อก็คือ 12 กรัม 12 กรัมเท่ากับ 12,000 มิลลิกรัม ถ้าแคปซูลละ 400 มิลลิกรัม เท่ากับวันหนึ่งเราจะกินได้ 30 แคปซูล ท่านผู้ชมคะนี่คือแคปซูล 400 มิลลิกรัมนะคะ ถ้าเอา 4 มื้อมาเฉลี่ยก็คือมื้อละประมาณ 7-8 แคปซูลแบบนี้ ล่าสุดกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้นำเสนอต่อคณะกรรมการบัญชียาหลักแห่งชาติ ให้ใช้ผงฟ้าทลายโจร ซึ่งมีสารแอนโดกาฟรายถึง 180 มิลลิกรัมต่อวันในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีอาการน้อยถึงอาการปานกลาง
เมื่อวานนี้คณะอนุกรรมการพัฒนาบัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพรมีมติให้นำยาสารสกัดจากฟ้าทลายโจรและยาจากผงฟ้าทลายโจรที่ควบคุมปริมาณแอนโดกราโฟไลด์ขนาด 180 มิลลิกรัมต่อวันเข้าบัญชียาหลัก
แล้วถ้าเราจะต้องกินฟ้าทลายโจรที่มีสารแอนโดกราฟราย180 มิลลิกรัมต่อวัน และถ้าดิฉันกินได้แค่ 30 แคปซูลต่อวันเนี่ย ต่อแคปซูลควรจะต้องมีสารแอนโดกราฟรายเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือใน 1 แคปซูลจะต้องมีสารแอนโดกราฟรายถึง 1.5% หรือแคปซูล 400 มิลลิกรัม จะต้องมีสารแอนโดกราฟรายถึง 6 มิลลิกรัม จึงจะได้ 180 มิลลิกรัมต่อวัน ต้องไปดูฉลากนะคะว่าแบรนด์นั้นเนี่ยมีสารแอนโดกราฟรายเท่าไหร่
180ต่อวัน
แต่กรมการแพทย์แผนไทยก็ได้มีการแจกยาฟ้าทลายโจรที่มีสารแอนโดกราฟรายเพียง 60 มิลลิกรัมต่อวันสำหรับคนไข้ที่ไม่แสดงอาการ ซึ่งนั่นเท่ากับลดลงมาถึง 1 ใน 3 กรมการแพทย์แผนไทยเริ่มต้นจากสารแอนโดกราฟรายเพียง 60 มิลลิกรัม เท่ากับว่าใน 1 วันเราแทนที่จะกิน 30 แคปซูล เราก็สามารถลดลงมาได้เหลือเพียงแค่ 10 แคปซูล ซึ่งแสดงว่ากิน 3 มื้อก็มื้อละ 3-4 แคปซูลเท่านั้น แต่ไม่ว่าเราจะกินฟ้าทลายโจรผงหยาบที่มีสารแอนโดกราฟราย 60 มิลลิกรัม หรือ 180 มิลลิกรัม ท่านผู้ชมจำได้ไหมคะ ตอนต้นที่เราพูดว่าผงฟ้าทลายโจรที่มีการทดลองในหลอดทดลอง มีสรรพคุณเหนือกว่าสารแอนโดกราฟรายถึง 15 เท่า ซึ่งถ้าหากว่ากรมการแพทย์แผนไทยมีการวิจัยดีๆ เราอาจจะกินฟ้าทลายโจรในปริมาณที่น้อยกว่านี้ก็ได้
Yes!
กรมการแพทย์แผนไทยควรที่จะมีการวิจัยว่าฟ้าทลายโจรที่มีสารแอนโดกราฟรายน้อยกว่านี้น้อยที่สุดที่มีประสิทธิภาพสำหรับผู้ป่วยโควิดควรเป็นเท่าไหร่ คณะกรรมการบัญชียาหลักแห่งชาติได้ให้หมอแผนปัจจุบันเป็นผู้ใช้ฟ้าทลายโจรในการต้านโควิดโดยตัดหมอแผนไทยหมอแผนไทยประยุกต์ออกไปแพทย์แผนไทยเขามีวิธีการรับมือกับโรคระบาดมาแล้วคัมภีร์ตักกศิลาในอดีตก็ใช้ในการรักษาโรคระบาดหมอแผนไทยหมอแผนไทยประยุกต์เป็นผู้ที่มีความรู้ในการใช้ฟ้าทลายโจรมาอย่างช่ำชองโดยที่หมอแผนปัจจุบันอาจจะไม่มีความรู้และไม่เคยสั่งยามาเลยแต่เหตุใดจึงตัดคนพวกนี้ออกไปแต่เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานะคะเวชปฏิบัติที่ออกโดยกรมการแพทย์มอบหมายให้กับแพทย์และบุคลากรทางสาธารณสุขในการใช้ยาในการต้านโควิดแล้วในนั้นไม่แนะนำให้ใช้ฟ้าทลายโจรแล้วอันนี้หมอแผนปัจจุบันจะใช้เหรอคะแล้วหมอแผนไทยก็ถูกตัดสิทธิ์ด้วยกรรมจะตกอยู่กับใครคะ ไม่มีทั้งหมอแผนไทยและหมอแผนปัจจุบันในการสั่งจ่ายยาค่ะท่านผู้ชมตกลงมีนโยบายแล้วจะมีการปฏิบัติไหมคะ อีกประเด็นนะคะที่มีคนโจมตีว่า ผงยาฟ้าทลายโจรมีความลุ่มลุ่มดอนดอนใช้ไม่ได้ผลอันนี้เนี่ยมันจะจริงเหรอคะในเมื่อในการทดลองเขาบอกว่าผงยาฟ้าทลายโจรมีสรรพคุณมากกว่าสารแอนโดกาฟลาย15 เท่า ผงยาฟ้าทลายโจรนั้นเนี่ยขึ้นบัญชียาหลักใช้ได้ผลมาตลอดแล้วมันจะลุ่มลุ่มดอนดอนได้ยังไงคะยังมีโจมตีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าผงฟ้าทลายโจรใช้ได้เพียง6 เดือนอะไรกันอย.ให้อายุของยาฟ้าทลายโจรถึง3 ปีมาบอกได้อย่างไรว่าฟ้าทลายโจรจะเสื่อมสภาพใน6 เดือนแล้วสารสกัดล่ะไม่เสื่อมสภาพเหรอสารสกัดก็เสื่อมสภาพได้เหมือนกันและอาจจะเสื่อมเร็วกว่าด้วยซ้ำยาวอคติของตัวเองความคิดของตัวเองมาทำลายฟ้าทลายโจรมาทำลายภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยมาทำลายการพึ่งตัวเองของประชาชนสำหรับดิฉันเห็นว่าผงฟ้าทลายโจรดีกว่าค่ะแล้วขอให้ประชาชนทุกคนเมื่อคุณมีอาการไข้ไอเจ็บคอกินฟ้าทลายโจรเลยนะคะเรามาช่วยกันตัดโควิดแต่ต้นไข้ตัดไฟแต่ต้นลมดิฉันเชื่อมั่นในภูมิปัญญาไทยดิฉันเชื่อมั่นในภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยดิฉันเชื่อมั่นในสมุนไพรไทยขอให้เรามาสร้างศรัทธาเชื่อมั่นในฟ้าทลายโจรเชื่อมั่นในการพึ่งตัวเราเองและเราจะรอดไปด้วยกันด้วยฟ้าทลายโจรต้านโควิดค่ะ